เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือลมหายใจ แมนยูสไตล์จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของปีศาจแดงแบบ Exclusive ทั้งวิเคราะห์ก่อนเกม หลังเกม และข่าววงในที่เร้าใจที่สุด หากเลือดในตัวคุณเป็นสีแดง ที่นี่คือบ้านของคุณ กดติดตามไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความระทึกในโอลด์แทรฟฟอร์ด
ก่อนเกมทุกคนคิดว่าแมนยูไม่มีทางสู้ แต่คาร์ริคพูดกับลูกทีมแค่ประโยคเดียว วันนี้อย่าให้แมนซิตี้ได้เล่นฟุตบอลของมัน และจากวินาทีนั้นดาร์บี้แมตช์ก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ฮาแลนด์เงียบ เป๊ปนิ่ง เพราะแมนยูยุคใหม่เพิ่งเริ่มต้นแล้ว ทั้งหมดในคลิปนี้ไปรับชมกันครับ
นี่คือการเริ่มต้นยุคสมัยที่แฟนบอลปีศาจแดงรอคอยมานาน ใครจะเชื่อครับว่าจากการที่ถูกมองว่าเป็นเพียงตัวคั่นเวลา ไมเคิลคาร์ริกกลับพิสูจน์ให้เห็นในเกมเดียวว่า เขานี่แหละคือคนที่มี DNA ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เต็มเปี่ยม วันนี้เราจะมาเจาะลึกชัยชนะเหนือแมนซิตี้ 2-0 และทำไมเวย์นรูนีย์ถึงกับต้องออกมายกย่องว่า นี่คือร่างจำลองของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ในตอนแรกหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าโอเล่กุนนาโซชาจะกลับมารับไม้ต่อ แต่บอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการประกาศยืนยันครับว่าไมเคิลคาร์ริกจะคุมทัพยาวจนจบฤดูกาล 2025 ถึง 2026 และบททดสอบแรกของเขามันช่างโหดร้ายเหลือเกินครับ เพราะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลา หลายคนสบประมาทคาร์ริกไว้ว่า เขาอาจจะยังไม่พร้อม แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาในคืนวันเสาร์นั้น มันคือคำตอบที่ตบหน้าทุกคำวิจารณ์อย่างจัง ยูไนเต็ดกลับมาใช้ระบบ 4-2-3-1 ที่คุ้นเคย แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือวิธีการเล่นครับ เวย์นรูนีย์ตำนานของสโมสร ถึงกับเอ่ยปากในรายการ Match of the Day ว่า นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า DNA ของยูไนเต็ดที่ขาดหายไปนาน รูนีย์ชี้ให้เห็นครับว่า ความขยันในการไล่บอลเมื่อไม่มีบอล การที่ปีกถอยลงมาช่วยเกมรับแบบสุดตัว และหัวใจสำคัญคือ การสวนกลับเร็วที่รุนแรงและเฉียบคม ประตูแรกของเกมคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบครับ ยูไนเต็ดตั้งรับอย่างอดทน และเปลี่ยนจากรับเป็นรุกในชั่วพริบตา จนแนวรับซิตี้ระเบิดกระจุย สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในเกมนี้ คือความดุดันและความมุ่งมั่นที่คาร์ริกใส่ลงไปในตัวผู้เล่น ตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้าย ยูไนเต็ดเล่นเหมือนนักรบที่กระหายชัยชนะ คาร์ริกแสดงให้เห็นถึงทักษะการบริหารจัดการเกมที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถวางหมากจนทำให้เป๊ปกวาร์ดิโอลาดูหมองไปเลยในเกมนี้ ที่น่าสนใจคือการเลือกใช้ปีกธรรมชาติอย่างแพทริก ดอกูทางฝั่งซ้าย ที่เติมเกมรุกแบบไม่หยุดยั้งทำให้มิติการเข้าทำของยูไนเต็ดดูหลากหลายและน่ากลัวขึ้นผิดหูผิดตา จนหลายคนบอกว่า หรือนี่จะเป็นร่างอวตารของป๋าเฟอร์กี้ที่กลับมาจุติในตัวคาริกกันแน่ ชัยชนะ 2-0 อาจดูเหมือนสกอร์ที่ไม่ขาด แต่ถ้าใครดูเกมจะรู้เลยครับว่ายูไนเต็ดควรจะยิงได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำ ตอนนี้รากฐานที่คาริกวางไว้เริ่มแข็งแกร่ง และความมั่นใจของเหล่านักเตะก็พุ่งทะลุเพดานไปแล้ว แต่บทพิสูจน์ต่อไปรอเขาอยู่ครับ การต้องบุกไปเยือนอาร์เซนอลในนัดหน้า จะเป็นบทพิสูจน์ว่าชัยชนะนัดนี้คือของจริง หรือเป็นเพียงแค่โชคชะตาที่เข้าฝั่งนัดเดียวเท่านั้น บทสรุปของเกมดาร์บี้แมตช์นัดนี้ไม่ใช่แค่ 3 แต้ม แต่มันคือการประกาศว่า ยุคสมัยของไมเคิลคาริกได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าด้วยสไตล์การเล่นแบบ DNA ปีศาจแดงที่คาริกปลุกขึ้นมานี้ จะเพียงพอที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปลุ้นอะไรได้บ้างในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้บ้างครับ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ ใครจะไปเชื่อครับว่าจากวิกฤตความศรัทธาที่ดิ่งลงเหว แต่เพียงแค่เกมแรกภายใต้การนำของไมเคิลคาริก ในฐานะกุนซือชั่วคราว เขากลับปลุกปีศาจแดงให้ตื่นขึ้นมาอาละวาดใส่เพื่อนบ้านสีฟ้าแบบช็อกโลก แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์หนนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่มันคือการวางหมากที่เหนือชั้นกว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลา และที่สำคัญเราได้เห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ในร่างที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังชัยชนะ 2-0 ที่ทำให้เมืองแมนเชสเตอร์กลายเป็นสีแดงอีกครั้งครับ ก่อนเริ่มเกมวันเสาร์ต้องยอมรับตรงๆครับว่าความมั่นใจของแฟนบอลยูไนเต็ดแทบไม่เหลือ แต่ภายในเวลาเพียง 3 วัน คาริกและทีมงานพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาทำงานหนักแค่ไหน ยูไนเต็ดกลับมาใช้ระบบ 4-2-3-1 ที่คุ้นเคย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือระเบียบวินัยและความดุดัน คาริกไม่ได้แค่มาคุมทีมข้างสนาม แต่เขาทำการบ้านมาเพื่อฆ่าแผนของเป๊ปโดยเฉพาะ ยูไนเต็ดเล่นด้วยเกมรับที่แข็งแกร่งดังหินผา และรอจังหวะสวนกลับที่รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ สกอร์ 2-0 จริง ๆ แล้วมันควรจะขาดลอยกว่านี้ด้วยซ้ำ ถ้าลูกยิงอีก 3 ครั้งถูกผู้ตัดสินริบคืนไปเสียก่อน แต่ไฮไลท์ที่ต้องพูดถึงที่สุดในเกมนี้ คือการกลับมาของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในวัย 32 ปี นี่เป็นการลงสนามนัดแรกของเขานับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน และเขาต้องเจอกับบททดสอบที่ยากที่สุดในโลกอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ ผลลัพธ์เป็นยังไงล่ะครับ แม็กไกวร์เก็บฮาแลนด์ใส่กระเป๋าแบบหาทางออกไม่เจอ ตลอด 90 นาที สถิติจากโซฟาสกอร์ระบุว่าแม็กไกวร์เข้าสกัดบอลสำเร็จ 100%เต็ม ไม่ถูกเลี้ยงผ่านเลยแม้แต่ครั้งเดียว และมีส่วนร่วมกับจังหวะป้องกันสำคัญถึง 7 ครั้ง ลองคิดดูครับ นักเตะที่น่ากลัวที่สุดในโลกอย่างฮาแลนด์ได้สัมผัสบอลทั้งเกมเพียงแค่ 14 ครั้งเท่านั้น นั่นเป็นเพราะการยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมของแม็กไกวร์และคู่หูจอมดุอย่างลิซานโดรมาติเนส ที่ช่วยกันปิดตายทุกพื้นที่จนฮาแลนด์แทบจะหายไปจากเกม ความยอดเยี่ยมนี้ถึงขั้นทำให้จอห์นเทอร์รี่ตำนานกองหลังทีมชาติอังกฤษต้องออกมาโพสต์ผ่าน TikTok ทันทีว่า ว้าว นี่แหละแมนยูยุคเก่า ฟุตบอลที่ไหลลื่นและรวดเร็ว ดีใจจริง ๆ ที่คาริกได้รับโอกาส เทอร์รี่ยังย้ำอีกว่ายูไนเต็ดเป็นทีมที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อมีแม็กไกวร์อยู่ในสนาม เขาแข็งแกร่งทั้งในลูกกลางอากาศ ซึ่งเกือบโหม่งทำประตูได้ตั้งแต่ต้นเกม และยังมีความนิ่งในการพาบอลขึ้นหน้า จนเทอร์รี่ถึงกับฟันธงว่าด้วยฟอร์มระดับนี้แม็กไกวร์ต้องได้ไปฟุตบอลโลกแน่นอน ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ 3 คะแนน แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ปีศาจแดงพร้อมจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่คืน การผสมผสานระหว่างกุนซือที่เข้าใจดีสโมสรอย่างคาริก และนักเตะที่เล่นด้วยจิตวิญญาณนักรบอย่างแม็กไกวร์และมาติเนสทำให้ภาพจำของแมนยูยุคเก่าวูบวาบกลับมาอีกครั้งคำถามคือ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ หรือเป็นเพียงแค่แสงสว่างชั่วคราว แต่ที่แน่ ๆ คืนนี้แฟนบอลยูไนเต็ดนอนหลับฝันดีแน่นอนครับ จากผลงานที่ชนะแมนซิตี้แบบเหนือชั้นในนัดนี้ ทุกท่านคิดว่าไมเคิลคาริกควรได้รับสัญญาคุมทีมแบบถาวรเลย หรือสโมสรยังควรเดินหน้าหาโค้ชระดับโลกคนใหม่ต่อไป คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าลุกเป็นไฟกับชัยชนะที่แฟนบอลรอคอยในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มดุทุบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบเบ็ดขาด 2-0 นี่ไม่ใช่แค่ 3 แต้ม แต่นี่คือการประกาศศักดาในยุคเริ่มต้นของไมเคิลคาริกที่สมบูรณ์แบบจนไร้ที่ติครับ หลายคนจับตามองว่าหลังจบยุคของรูเบนอโมริม ทิศทางของทีมจะเป็นอย่างไร และคาริกก็ให้คำตอบเราทันทีครับ เขาเลือกตัดสิ่งที่ซับซ้อนเกินจำเป็นออกไป แล้วจับผู้เล่นทุกคนลงในตำแหน่งที่พวกเขาถนัดที่สุด ผลลัพธ์นั่นแหละครับ เกมไหลลื่นและทรงพลังอย่างที่ไม่เห็นมานาน ความจริงสกอร์น่าจะขาดลอยกว่านี้ด้วยซ้ำ ถ้าลูกยิงอีก 2 ลูกไม่ไปชนเสา และประตูอีก 3 ลูกไม่ถูกริบคืนเพราะล้ำหน้าเพียงนิดเดียว แต่นั่นก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเกมรุกของยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของคาริก อันตรายในทุกจังหวะจริง ๆ ครับ 2 ประตูที่เกิดขึ้นมาจากฝีเท้าของไบรอัน เอมเบอร์โมและแพทริก ดอกู โดยเฉพาะรายแรกอย่างเอมเบอร์โมที่เพิ่งกลับมาจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น แม้เบนจามินเซสโกจะฟอร์มกำลังร้อนแรง แต่คาริกเลือกเชื่อใจเอมเบอร์โมและเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ลูกยิงนี้คือประตูที่ 8 ของเขา นับตั้งแต่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าโค้ชจะเปลี่ยนไปกี่คน แต่สัญชาตญาณนักฆ่าของเขายังคงเฉียบคมเหมือนเดิมครับ
หลังจบเกม เอมเบอโมได้ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports แบบสุดปลื้มครับ เขาบอกว่าทีมมีความสามัคคีกันมาก และชื่นชมเพื่อนร่วมทีมที่ปรับตัวเข้ากับแผนของคาริก ได้ภายในเวลาแค่ 3 วันเท่านั้น เขายังยกเครดิตให้กัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดส ที่จ่ายบอลทะลุช่องราวกับติดเลเซอร์ในจังหวะสวนกลับ จนนำไปสู่ประตูชัย โดยเอมเบอโมเล่าว่า ตอนที่เราเคลียร์ลูกฟรีคิกได้ ผมเห็นช่องว่างขนาดใหญ่ บรูโน่ส่งบอลให้ผมได้อย่างสมบูรณ์แบบ และที่เหลือคืองานของผมครับ นอกจากนี้เขายังขอบคุณพลังจากแฟนบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ช่วยผลักดันให้ทีมเอาชนะเกมดาร์บี้ที่มีความกดดันสูงขนาดนี้ได้สำเร็จครับ ชัยชนะนัดนี้ไม่ใช่เรื่องของฟุตบอลครับ มันคือเรื่องของสปิริตครับ การเริ่มต้นที่สวยงามของไมเคิลคาริกกำลังทำให้แฟนบอลปีศาจแดงกลับมามีความหวังอีกครั้งว่า ฤดูกาลนี้อาจจะมีตอนจบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครหลายคนคาดคิดครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมมีหนึ่งคำถามที่อยากชวนทุกคนมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันครับ จากฟอร์มการเล่นที่ดุดันในเกมดาร์บี้แมตช์นัดนี้ คุณคิดว่าไมเคิลคาริกควรได้รับสัญญาคุมทีมแบบถาวรเลยหรือไม่ หรือยังเป็นเพียงแค่โปรช่วงสั้นๆ เท่านั้น ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของความมันในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่ผ่านมาครับ ชัยชนะครั้งนี้มันพิสูจน์ให้เห็นว่า หัวใจของปีศาจแดงยังคงเต้นแรงอยู่เสมอ และยุคของไมเคิลคาริกอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดครับ ถ้าคุณเป็นสาวกปีศาจแดงสายเลือดแท้ และไม่อยากพลาดบทวิเคราะห์เจาะลึก ข่าวสารวงในที่รวดเร็วแบบนี้ กดไลค์ให้กับหัวใจนักสู้ของพวกเราในวันนี้ กดแชร์ไปให้โลกรู้ว่าเมืองแมนเชสเตอร์ตอนนี้เป็นสีอะไร และที่สำคัญที่สุด กด subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ จากช่องของเราครับ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเราให้ทำคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้ต่อไปยาวๆ สามารถกดปุ่มจอยหรือสมัครสมาชิกของทางช่องได้เลยครับ มีสิทธิพิเศษรอทุกท่านอยู่เพียบ วันนี้ผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Glory Glory Man United สวัสดีครับ